แต่ตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่มีหนี้แต่คือวางแผน ไม่เหมือนโยมคนนี้เนี่ยผ่อนเขาเดือนเท่าไหร่ โอ้ โอ้บอกปู่ท่านเลย จะได้หมดกลับไปบางคนโชคดีนะ โอ้อย่างที่พระอาจารย์เล่าเมื่อกี้เนี่ยครูคนหนึ่งบอกว่าผมเนี่ยทีแรกเขาก็อายๆบอกโอ้อายนะอาจารย์อาจารย์บอกว่าบอกเลยปู่ย่าท่านจะได้สงสารท่านจะได้บรรเทาอ่า อ่า ให้ได้สมหวังสมปรารถนาเนาะ บ่รวยบ่ยอมเด้ สาธุ ร่วมซื้อที่ดิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้รูปประคำอ่าเฮียเล็ก อ่าแป๊บหนึ่งรอเจิมมือเด้อ มาจากคนแล้วบันทึกเหรอ นะ เหมือนรู้เลยอยากได้แล้วสร้อยประคำเลยเอาสร้อยประคำให้เลยดีใจ เออเอาเอาจักคอนี่จังมีขี้ใคร เออเอา เพียงเออสาธุอันนี้เก็บไว้ก่อน อืม มันยังขังเนาะ เออ สาธุมาแต่ใส่เรา อ่าสาธุอันนี้อันนี้เก็บไว้ดีๆนะตอนนี้นะตอนเช่าบูชาแผ่นเท่าไหร่ห้าร้อยเลยเท่าไหร่ เจ็ดร้อยตอนนี้นะคนประมูลนะพระอาจารย์เขียนนะทำไมถึงเป็นราคาทำไมถึงแพงคิวนะประมาณหมื่นกว่าคิวพระอาจารย์เลย error หมดเลยสั่งมาพระอาจารย์บอกเขียนยันนะตัวนี้จนจนบวม โยมกับอาจารย์ทำไมไม่ส่งให้โยมสักทีจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยโยมมันไม่มีเวลาเขียน พอเขียนถึงตีสามเนาะเก็บไว้ดีๆนะนี่นะสาธุอ่ามาเจิมมือคนนี้ยังไม่ได้เจิมอืม เปิดโซ่เปิดลาภเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีฮะ อ่า วีซ่าผ่าน คานาดาอ้าวไม่ผ่านไม่ยอม เอออันนี้ไปไหนอ่ะ นี่เคยมาหรือยังเนี่ย อ่ามาเคาะหวยมา อ้าวเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้หมดหนี้ให้หมดสินให้มีอยู่มีกินไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนให้โชคดีร่ำรวยอ้าวปังๆเด้อบ่รวยบ่ยอมได้เฮาอ่ะ อืมเรียบร้อยคนต่อมาไฟแดงให้ อ่าสาธุ อยากได้ไฟอ่ะแจง อ่า เอาคนขายที่มาหาพระอาจารย์เลยทีนี้นะ อ่า แผ่น ใครที่มาหาพระอาจารย์เลยลัดคิวมาเพราะว่าเรา อ่ามาหาพระอาจารย์นี่เลยเออมา ขายเท่าไหร่เนี่ย สองล้านหนึ่งขายอยู่ที่จังหวัด โคราช ขอให้ได้ขายไวๆนะอันนี้พระอาจารย์ยึดเอาไว้สวดมนต์ให้นะ อ่าสวดมนต์ให้ อ่าเจิมมือแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ เจ็ดล้าน อ่าเรียบร้อยอ่าคนต่อมา นี่ขายเท่าไหร่ อ่าเจิมมือ อ่า ขายเท่าไหร่เนี่ย ไม่ขายเท่าไหร่อ้าวเจิมแล้วนี่อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้ของใครอ่ะ อ่ามาคนต่อมา สาธุอ่ามาคนขายที่ หมดหรือยัง อ่ามา ขอให้ได้ขายไวๆนะ เออ อันนี้ขายอะไรเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยฮะนี่ไง อ่าจะกลับหรือจะนอนมานี่ นอนวัดเนาะ ถามว่านอนวัดบ่นอน โอ้ สาธุ อ่าสาธุสาธุ อ่ามาอันนี้ขายอะไรเนี่ย ขายเท่าไหร่อ่ะ อ่าเอามาเอามา อ่า อ่าเจอมือยัง ได้เอามามามา เจเล็กเจเล็ก ห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยได้ อ่าเอาท้าวเวสสุวรรณได้ยังอ่ะ ได้แล้วอ่าได้เลย เออให้ได้ขายไปไวเนี่ยเออมามือมา อ่ามีคนเคยถามซื้อหรือยัง เขาถามซื้อเท่าไหร่ กี่ไร่ อืมขายเลย ขายเลยเออ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งธุรกิจมันไม่ดีเออ หรือว่าอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเราขายเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเงินมาหมุนใช้หนี้บ้างอะไรบ้าง เออได้ โอ้ยขายขายโถ ไปกับ เอออย่าเราคือแบบว่า ต้องได้ขาย แล้วก็ใช่เราต้องเอาเงินไปหมุนอย่างอื่นไม่งั้น เออ อ่าอันนี้ขายที่เท่าไหร่เนี่ย อ่านี่เปล่า อีกประมาณสามวันก็มีอีกคนใส่ชุดดำ ใส่รองเท้าผ้าใบ เคยมีไหมคน คนเสาไอคนขาวๆสูงๆ แต่นี่เขาจะมาซื้อใหม่นะ บ่ได้ขายบ่ยอมได้มาพระอาจารย์เอามือมาเอาเจออีก เออเอาด้านนี้เออปิดการขายให้เด้อเอามาข้อหวยพร้อมเอา เออได้เรียบร้อยเอาถวายข้าวสาร อ่าถูกเอาข้อหวยอีกเอาเฮงๆรวยๆปังๆให้หมดหนี้หมดสินเพียง อืม อ่าปังๆเด้อ อ่ามาคนต่อมาด้านนี้ป๊าดตุ๊ หันมายังเยอะคือเก่าเนาะ มาแต่ทางไหนละห้อง เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้มีคนมาถามว่าอาจารย์ คนมาเยอะขนาดนี้อาจารย์มีของดีอะไรอะ เรียกว่าก็ว่าแต่พระอาจารย์มีของดีพระอาจารย์ขอถามโยมรู้จักได้ไง นะ ดูในมือถือเนาะพูดต่อๆกันเนาะเขา เขาเขาไปไอ้พูดต่อๆเขาไปพูดว่ายังไง ปัง เออคล้ายๆนะแต่บางคนว่าพระทำไมต้องพูดปังแม่ พระบอกให้คนรวยให้คนมั่งมีดีสุขมันไม่ผิดจะ โยมมาเอ้าขอให้โยมจนจนจนนะพอดีเลย ข้าวก็ไม่ได้กิน ดีนะไม่พูดเหมือนหลวงตาสิ้นคิดใครรู้จักหลวงตาสิ้นคิดไหม เออท่านบอกว่าถ้าไปพูดว่าอ้าวขอให้โยมจนจนจนเข้าก็ไม่ได้แดกท่านบอก หลวงตาสิ้นคิดไม่ได้สนใครง่ายๆเด้ อ่าเฮงปังๆนะ อ่าปังๆเด้ออ้าว บ่รวยบ่ยอมเด้
พี่
ใช่ไหมโยม
พี่
โยมมาหาก็ขอให้บอกให้โยมให้โยมรวยให้โยมมั่งมีดีสุขก็บอกว่าเพิ่มปัญหาแม่ บอกว่าเอาโยมใครมาขอให้จนจนจน
บอกว่าไง
พอดีแหละอย่างที่พระอาจารย์บอกข้าวเขาก็ไม่ใส่บาตรให้กิน
บอกพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์จะฝากเงินไหมหลวงพ่อหลวงพ่อเสร็จแล้ว
อ่า ค่อยละงงทุกคน
ฝากเงินไหม ของหลวงพ่อ
ฝากเงินไหม
ของหลวงพ่อเสร็จแล้ว
อ๋อของพระอาจารย์ยังมีแสนหนึ่ง แป๊บ
เอาโทรศัพท์รับเร็ว คอลเซ็นเตอร์โทรมา
ไหนเนาะกองคือมีทุกวงทุกวงแค่นี้ฮะ
บอกไว้เดี๋ยวให้